วันนี้จะเล่าประวัติพระแม่กวนอิมให้ฟังสักเท่าที่มีเวลา ที่ยังพอมีนะฮะ ปางต่างๆของพระแม่กวนอิมนั้นเนี่ยมีมากมาย นะมีมากมายหลายตำราก็กล่าวไว้แตกต่างกัน แต่ว่าที่แน่ๆเลยเนี่ยคำว่าคำว่าอวโลกิเตศวรเนี่ยเป็นคำดั้งเดิมคำว่ากวนอิมนี่มีมาทีหลัง รู้กันเฉพาะในกลุ่มของพี่น้องชาวจีน แต่เดิมทีเดียวพระนามของพระองค์นั้นออกเสียงที่แปลมาจากศัพท์ว่าอวโลกิเตศวร นะฮะ หรือว่าอวโลกิเตสวรยะ นะก็คืออวโลกิเตศวร ซึ่งท่านพระอาจารย์กุมารชีพ ได้แปลว่ากวงซีอิม นะฮะแปลว่า ภาษาไทยก็คือผู้เพ่งเสียงแห่งโลก ต่อมาเนื่องจากคำว่าซีเนี่ยไปตรงกับพระนามของพระเจ้าจักรพรรดิถังไทจง ที่พระนามว่าหลีซีหมิน จึงตัดคำว่าซีที่ไปทับกับพระนามของพระองค์เนี่ยออก เหลือแต่เพียงกวงอิม ต่อมาถ้าพระอาจารย์ภิกษุเฮียนจางหรือว่าพระถังซัมจั๋ง นะแห่งราชวงศ์ถังเนี่ย ท่านรูปนี้ก็เป็นมหาปราชญ์ ซึ่งก็เชี่ยวชาญภาษาสันสกฤตและก็ภาษาจีน ได้แปลใหม่เป็นว่ากวางจื่อใจ นะแปลว่าผู้เพ่งโดยอิสระ แต่โดยทั่วไปก็ยังคงนิยมออกนามว่ากวงอิม พระกวนอิมหรือว่าพระแม่กวนอิมเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์ที่มี สมัญญาว่ามหาเมตตามหากรุณา เพราะอะไรเพราะว่าพระองค์ท่านมีมหาเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกเป็นอันมาก พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์เนี่ยนะฮะสามารถที่จะนิมิตนิรมานกาย ไปโปรดสัตว์ยังโลกอื่นๆได้เช่นว่าสามารถที่จะแปลงกายไปโปรดในภพภูมิต่างๆได้สมกับมหาปณิธานของพระองค์ พระองค์ได้บรรลุตามมหาปณิธานของพระองค์แต่ยังไม่เข้าสู่การบรรลุแห่งความเป็นพระพุทธเจ้าแต่ฤทธานุภาพนั้นจากการบำเพ็ญหลายภพหลายชาติตามตำราของพระองค์ที่อยู่ในโผหมึงปิ้งเป็นบทสวดสัทธรรมปุณฑริกสุตระนี่นะฮะได้กล่าวไว้ชัดเจน <coughs> ว่าพระองค์ ตอนนี้ที่ ยังอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยก็คืออยู่ในภาคอีกภาคหนึ่งที่เป็นภาคแห่งกายทิพย์ นะฮะพระองค์จะไปช่วยคนที่มีศรัทธาแล้วก็หมั่นสวดภาวนาถึงพระองค์เป็นประจำนะฮะตามเสียงเรียกร้องเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะให้พระแม่กวนอิมช่วยเหลือ นะก็ต้องอธิษฐานแล้วก็ต้องเปล่งพระนามของพระองค์อยู่เป็นประจำประจำก็คือใช้ในคำภาวนาเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวจีนโบราณรุ่นเหล่ากงเหล่าม่า อากงอาม่าเนี่ยนะฮะ <coughs> เวลาสวดมนต์บูชาพระแม่กวนอิมก็จะสวดนะโมกวงซิมปอสักนะโมกวงอิมปอสักกวงอิมปอสัก การที่ท่องพระนามของพระองค์บ่อยๆเนี่ยถือว่าเป็นการภาวนาให้พระองค์ช่วยเหลือ โยมก็ลองไปพิสูจน์ดูเองก็แล้วกัน นะรูปพระแม่กวนอิมที่เราเห็นกันเยอะๆนั้นเนี่ย นะที่เราเห็นส่วนมากจะเป็นรูปผู้หญิงเพราะอะไร เพราะว่าเพศผู้หญิงเนี่ยนะฮะมีมาปรากฏสมัยที่พระองค์แบ่งเป็นภาคภาคหนึ่งที่มาโปรดพี่น้องชาวจีนในสมัยอดีต ที่มีบันทึกไว้ซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวนสามสิบสองพระวรกาย นะหาใช่ได้เป็นเพศของผู้หญิงไม่แต่เพศจริงของท่านนั้นนะไม่ได้ปรากฏชัดว่าเป็นชายหรือหญิงแต่ว่าลักษณะเพศของเทพผู้มีพุทธาอานุภาพที่มีอานุภาพพลานิสงส์มากๆเนี่ยนะฮะท่านจะเป็นเทพที่ เป็นลักษณะบุรุษเพศ นะบุรุษเพศ แล้วก็ที่มาปรากฏที่คนนับถือเป็นลักษณะสตรีเพศเนี่ยมาปรากฏตอนสมัยที่ มามาโปรดคนมาเป็นตัวอย่างในการสร้างบารมีภพหนึ่งให้กับผู้คนจนกระทั่งพี่น้องชาวจีนได้จดจำไว้ในภาคของความเป็นผู้หญิง ที่เกิดที่ประเทศจีน ในสมัยนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์กวนอิมนะในตำราจีนบางเล่มเนี่ยยกย่องไว้ถึงขนาดว่าเป็นสัมมาธรรมวิทยาพุทธทีเดียว ก็ก็คือว่าคือท่านพร้อมที่จะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วคุณธรรมในสูงส่ง แต่เนื่องจากว่ามหาปณิธานยังไม่บรรลุตามปณิธานของพระองค์ที่ทรงตั้งไว้ นะแต่ว่าฤทธานุภาพกับบุญญานุภาพที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมานั้นเนี่ยมีมากมายนะแล้วก็รู้แจ้ง นะโดยสภาวธรรมกับบารมีที่สั่งสมมานั้นก็เต็มเปี่ยม นะสามารถแบ่งภาคมาเพื่อจะโปรดสัตว์ ช่วยให้สรรพสัตว์พ้นจากความทุกข์ พระองค์ก็ได้บรรลุโพธิญาณ นะในอดีตการบางคัมภีร์บางเล่มยกย่องถึงขนาดนั้นแต่อาตมาภาพก็มองไม่เห็นนะนะแต่ก็บอกโยมตรงๆว่าคุณธรรมตรงนี้ไม่ขอไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าท่านอยู่บรรลุชั้นไหนแล้วยังไงก็ตามแต่ก็ทราบว่าความมีอยู่ของพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์นั้นมีอยู่จริงมีอยู่จริงตามสภาวธรรม ว่าผู้ใดที่บำเพ็ญธรรมผู้นั้นย่อมเข้าถึงธรรมแล้วก็ผู้นั้นย่อมได้สภาวธรรมสภาวธรรมสามารถที่จะช่วยเหลือผู้ที่บำเพ็ญธรรมนะให้รู้ตามนะให้รู้ตามโดยเฉพาะโพธิสัตว์คือสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า อาตมาภาพขอพูดแต่เพียงว่าความมีอยู่ของผู้บำเพ็ญตามรอยของพระโพธิสัตว์นั้นมีอยู่จริง นะฮะแต่ด้วยพระเมตตากรุณาอันยิ่งใหญ่ไพศาลสุดประมาณไม่ได้ นะพระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยก็ได้แบ่งภาคมาเป็น หลายๆภาคที่จะโปรดผู้คนดังที่ได้กล่าวมา พระโพธิสัตว์กวนอิมมีพระนามเดิมที่ปรากฏในยุคหนึ่งของประเทศจีนนั้นว่าเมี่ยวซ่าน เป็นพระธิดาองค์เล็กของกษัตริย์เมี่ยวจวงกับพระนางเป้าเต๋อ ท่านกษัตริย์เมี่ยวจวงเนี่ยทรงปกครองอาณาจักรซิงหลิง ทรงพระปรีชาสามารถเป็นที่ยิ่งทีเดียว อาณาจักรซิงหลิงนี่เจริญรุ่งเรืองอาณาประชาราษฎร์อยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งก็ตรงกับรัชสมัยของราชวงศ์โจวปีสุดท้าย ในรัชสมัยนี้เองคุณโยมจักรพรรดิจีนเนี่ยได้ทำการปราบปรามอาณาจักรต่างๆ ทำให้ประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าหาความสงบสุขไม่ได้ แต่ถ้าว่าทางตะวันตกอันได้แก่อาณาจักรซิงหลิงนี้เนี่ย ในช่วงนั้นกลับเจริญรุ่งเรืองและก็มีสันติสุข ฝนฟ้าก็ตกต้องตามฤดูกาล แต่การคมนาคมระหว่างอาณาจักรซิงหลิงกับจีนเป็นไปด้วยความไม่สะดวก ประเทศจีนมันกว้างมากนะโยมนะกว้างมากจริงๆคุณโยม เดินทางเมืองจีนทั้งวันนะไม่ไม่สุดเขตอ่ะนะ หลายวันนะกว่าจะหมดเขตกว้างกว่าประเทศไทยอีกไม่รู้กี่ร้อยเท่า เป็นไปด้วยความไม่สะดวกการเดินทาง มีปัญหาทางด้านภูมิประเทศมีภูเขาสูงเสียดฟ้านามว่าซีมี่ซาน เมื่อขวางกั้นอยู่โดยรอบนับพันลี้อาณาจักรทั้งสองเนี่ยถูกแบ่งแยกออกจากกันโดยปริยาย ในขณะนั้นพระมหากษัตริย์เมี่ยวจวงทรงมีพระชนมพรรษาถึงหกสิบเศษ ก็คือหกสิบกว่าปี แต่ยังหาพระโอรสสืบราชบัลลังก์ไม่ได้ มีแต่พระราชธิดา นะฮะมีมีลูกสาวว่าอย่างนั้นเถอะมีพระราชธิดาสองพระองค์ไม่มีพระราชโอรสไม่มีลูกชาย ทำให้พระองค์ในทรงปริวิตกกังวลกระวายพระทัย นะฮะเรื่องคนที่จะสืบทอดทายาททางราชบัลลังก์อยู่เกือบ ทุกๆวันก็คิดแต่เรื่องนี้ว่าจะมอบบัลลังก์นี้ให้กับใคร พระนางเป้าเต๋อเป็นพระมเหสีก็ทรง ปลอบพระทัย พระสวามี แล้วคืนหนึ่งแห่งฤดูร้อน พระมเหสีเป้าเต๋อก็ทรงสุบินไปว่าได้ทอดพระเนตรเห็นสถานที่แห่งหนึ่ง นะฮะมีเนื้อที่ในกว้างขวางเหมือนดังท้องทะเลในห้วงมหาสมุทรนั้น ได้เกิดดอกบัวทองพุ่งโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ ทำให้ท้องน้ำบริเวณนั้นเนี่ยแตกซ่าน ดอกบัวนั้นมีขนาดเท่ากับดอกบัวธรรมดาแต่พอสักครู่เดียวเท่านั้นน่ะมันก็เริ่มขยายส่วน สูงพุ่งยาวขึ้นมาชูก้านดอกแล้วก็ขยายกลีบบานสะพรั่ง แล้วก็สีทองก็เปล่งปลั่งส่องประกายจับพระเนตรก็คือจำติดตาของพระองค์มาเลยทีเดียว จนพระนางไม่อาจที่จะสู้แสงเหลืองปลั่งนั้นได้ จึงทรงหลับพระเนตร ครั้นลืมขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ทรงเห็นว่ารัศมีอันเจิดจ้านั้นเนี่ย นะฮะ ปรารถนาการไปสิ้นก็คือว่า พอลืมตาขึ้นอีกทีนึงเนี่ยแสงนั้นหายไป แต่กลับมีภูเขาสูงผุดโผล่ขึ้นมากลางท้องทะเลอย่างโดดเด่น ยอดเขาสูงลิบมองเห็นเลือนลาง มีหลายยอดสลับกันเป็นเชิงชั้นมีต้นกระประพฤกษ์มีผลเป็นเพชรมณีล้ำค่าแล้วก็มีเหล่านกทั้งหลายนะสกุณาทั้งปวงเกาะอาศัยอยู่บนต้นไม้นั้นด้วย ส่วนบนท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยมังกรอีกทั้งหมู่นกกระเรียนบินผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพียงพริบตาเดียวก็ลับไปแล้ว และบนยอดเขานั้นก็ได้ปรากฏเจดีย์เจ็ดยอด ส่วนบนของยอดเจดีย์ได้ประดิษฐานเอาไว้ด้วยจินดามณีนะได้เปล่งแสงนะฮะแล้วก็เปล่งประกายฉายรัศมีไปไกลถึงหมื่นลี้ทีเดียว และพระนางเป้าเต๋อพระมเหสีก็ทรงทอดพระเนตรเห็นแก้วอันประเสริฐนั้นค่อยๆลอยสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พริบตาเดียวจินดามณีนั้นเนี่ยก็ได้กลายเป็นพระอาทิตย์ยามรุ่งอรุณค่อยๆลอยอยู่เหนือท้องทะเล จากนั้นก็ลอยเข้าหาฝั่ง ไม่นานนักก็ลอยคว้างอยู่เหนือพระองค์เอง แต่แล้วพระอาทิตย์ดวงนั้นก็ได้หล่นลงมาอยู่ตรงอ้อมอกของพระองค์ ทำให้พระองค์ตกพระทัยทำอะไรไม่ถูก กว่าจะใช้พระพักตร์ไขว่คว้านะฮะพระอาทิตย์ดวงนั้นก็ลอยหนีจากไปเสียแล้ว นะฮะกว่าที่จะใช้พระหัตถ์นะคว้าเอาดวงอาทิตย์ที่ที่เอ่อมามามาอยู่ที่อ้อมอกว่างั้นเถอะ นะฮะ ก็ดวงอาทิตย์นั้นก็ลอยหนีจากไปเสียแล้ว พระนางก็ทรงไล่ไขว่คว้าดวงอาทิตย์นั้นจนตกพระทัยตื่นจากการบรรทม นะพระนางเป้าเต๋อก็ทรงเล่าให้พระสวามีก็คือพระมหากษัตริย์เมี่ยวจวงฟังในตอนเช้า พระสวามีของ พระนางก็รู้สึกดีพระทัย แล้วก็ทรงเชื่อว่าความฝันนั้นเนี่ยคือนิมิต นะเป็นนิมิตดีด้วย คงจะได้พระโอรสไว้สืบราชบัลลังก์เป็นแน่ หลังจากนั้นไม่นานพระมเหสีเป้าเต๋อก็ทรงตั้งพระครรภ์ ก็คือทรงพระครรภ์ พระนางก็มีอาการแพ้ครรภ์ เสวยเนื้อสัตว์ นะฮะ ก็รวมทั้งอาหารผักที่มีกลิ่นเหม็นฉุนไม่ได้เลย จนนิดเดียว ไอ้ตรงแพ้ท้องเนี่ยอาตมาก็ไม่เคย มีประสบการณ์นะก็บอกไม่ถูกว่าแพ้ท้องมันเป็นยังไงโยม แต่โยมผู้หญิงคงจะเข้าใจดีนะโดยเฉพาะโยมที่ มีลูกมาแล้วเนี่ย คงจะรู้ว่าอาการแพ้ท้องเป็นยังไงก็เอา พูดภาษาชาวบ้านก็คือแพ้ท้องก็แล้วกัน ก็คือกินเนื้อสัตว์ไม่ได้ กินผักที่มีกลิ่นฉุนไม่ได้เลย ซึ่งก่อนที่จะทรงพระครรภ์เนี่ยพระองค์ก็ไม่เคยมีอาการเช่นนี้ว่างั้นเถอะ ต่อมาเมื่อพระครรภ์แก่แล้วก็ใกล้คลอด เอ่อท่านพระมหากษัตริย์เมี่ยวจวง เต็มไปด้วยความสมนัตยินดี ด้วยพระองค์มั่นพระทัยว่าถึงอย่างไรเสียคราวนี้พระมเหสีจะต้องประสูติพระโอรสแน่นอน แต่เรื่องพอเป็นความจริงไม่ได้กลับเป็นเช่นนั้น พระนางเป้าเต๋อทรงคลอดออกมาเป็นพระธิดาองค์น้อย ทำให้พระกษัตริย์เมี่ยวจวงเนี่ยเมื่อทรงทราบเข้าถึงกับทรงนิ่งอึ้ง อยู่เป็นนานสองนานเพราะความผิดหวัง อยากได้ลูกชายมาสืบทอดบัลลังก์แต่ไม่ได้ มีเหตุการณ์น่าประหลาดเกิดขึ้น เหตุการณ์ ต่อจากตอนที่ผ่านมาที่ว่า พระนางเป้าเต๋อพระมเหสี ของพระมหากษัตริย์เมี่ยวจวง นะ หลังจากที่ได้คลอด พระราชธิดา นะพระองค์สุดท้ายที่พระนามว่าเมี่ยวซ่าน นะฮะแล้วแล้วก็ หนักใจกับการที่พระนางเนี่ย เสียโฉมใช่ไหมฮะ เพราะว่าเหตุเพราะว่าจะไปช่วยสัตว์ที่มันทะเลาะกันและผลสุดท้ายก็ต้องถูกสัตว์ร้ายนั้นเนี่ย ทำร้ายแต่พระองค์ก็ยอมจนกระทั่งเป็นแผลเป็นที่หน้า พระมเหสีก็หนักใจเพราะว่าลูกลูกสาวคนเล็ก หน้าตาสะสวยแต่เป็นแผลเป็นที่หน้าก็กลัวว่าจะ เสียโฉมสิริโฉมจะไม่มีใครมาแต่งเพราะ เสียโฉมไปแล้วว่าอย่างนั้นเถอะแล้วก็เป็นที่หวังของพระราชามากเพราะว่าพระนางเป็นผู้ที่มีสิริโฉมงดงามแต่พอเป็นแผลเป็นมาเนี่ย นะก็ไม่มีใครที่จะรักษาก็เลยติดประกาศ ให้หมอมารักษาปรากฏว่าไม่มีใครรักษาได้ พระเจ้ากษัตริย์เมี่ยวจวงพระองค์ก็ทรงพิโรธ แล้วก็บอกว่าจะถอดใบประกอบวิชาชีพให้หมดเลยแล้วก็จะไล่ออกจากเมืองซิงหลิงด้วย นะจะขับหมอต่างๆเนี่ยออกจากพระราชวังออกจากเมืองทั้งหมดเลยถ้ารักษาแผลเป็นที่ใบหน้าของพระราชธิดาเมี่ยวซ่านของพระองค์ไม่ได้เนี่ยและแล้วก็มีหมอเทวดาท่านหนึ่งที่เป็นบัณฑิตหนุ่มนะฮะที่จะมาขอรักษา ก็ปรากฏว่าพูดไปพูดมาพระราชาก็ยังไม่ทรงเชื่อ และแล้วก็สั่งขังคุก นะหนักไปกว่านั้นพอพระมเหสีของพระองค์ป่วยก็ให้เรียกหมอคนนั้นมาดูหมอ บัณฑิตหนุ่มที่ถูกขังคุกเนี่ยก็บอกว่าหมดปัญญาที่จะรักษา พระกษัตริย์ก็ยิ่งโกรธหนักไปใหญ่ผลสุดท้ายคุณโยม นะฮะก็เลยสั่งลงโทษ นะเพราะคำพูดของหมอที่บอกว่าเป็นโรคของกรรมเก่าที่ยังชดใช้ไม่หมด เป็นโรคอารมณ์วิปริตไม่มียารักษา พระกษัตริย์เมี่ยวจวงได้ฟังทรงไม่พอพระทัยอย่างมากทีเดียวแล้วก็พระองค์ก็ได้ตรัสอย่างพิโรธว่า เจ้าน่ะมันสามหาวเกินไปแล้ว เพราะไม่มียาจะรักษาใช่ไหมจึงได้พูดพล่อยๆโมเมอย่างเนี้ย บิดเบือนอย่างชั่วช้าสามานบังอาจพูดเท็จดูหมิ่นดูแคลนพระราชินีอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้ พระองค์รับสั่งด้วยความพิโรธและแล้วตรัสสั่งให้ทหารนำตัวของหมอหนุ่มคนนี้ที่ชื่อว่า โหลนาปู้เจี้ยน นะฮะโหลนาปู้เจี้ยน บังอาจกล่าวดูหมิ่นพระมเหสี ก็ในที่สุดโหลนาปู้เจี้ยนซิงแซเนี่ยก็ได้ถูก พระราชาสั่งในข้อหาที่ดูหมิ่นพระมเหสีนะตรัสโทษหนักนะฮะสมควรถูกประหารชีวิต แต่ว่าขณะนั้นในพอดีพระมเหสีกำลังทรงประชวรหนัก ทรงเห็นว่ายังไม่บังควรที่จะประหาร เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยถ้าฆ่าไปก็คงจะไม่เป็นมงคลแน่ และจะเป็นโทษแก่มเหสีกับทองพระองค์ได้ ก็ขอให้งดการประหารไว้ พระกษัตริย์เมี่ยวจวงทรงเห็นพ้องด้วยก็ให้ลงโทษ จากหนักเป็นเบาด้วยการนำตัวไปโบยตีด้วยกระบองแทนการประหารชีวิตแล้วก็ให้นำตัวไปกักขังยังแดนนักโทษประหาร เหลานาปู้เจี้ยนซิงแซ ถูกโบยด้วยกระบองสองร้อยที แล้วถูกนำตัวไปกักขังยังแดนนักโทษประหารชีวิต ถูกตีตรวนด้วยโซ่อย่างหนาแน่นแน่นหนา เส้นเบลิ่มเลยทีเดียว ในคืนที่ห้าหลังจากที่โบยนั้น ผู้คุมคุกก็พบว่าโหลนาปู้เจี้ยนซิงแซหายตัวไปอย่างลึกลับ ผู้คงแก่เรียนได้ทิ้งเอาไว้แต่เพียงโซ่ตรวนขนาดเขื่อง ซึ่งบัดนี้ได้กลายเป็นเสมือนกับเศษเหล็กที่ไร้ค่า มันหักสะบั้นกองอยู่กับพื้นห้องขัง แล้วก็อยู่บริเวณเดียวกันนั้นมีกระดาษเล็กๆแผ่นหนึ่ง เขียนสโลกไว้สี่บรรทัด ความว่าแต่เดิมธรรมอันวิเศษมีหกสาย ผลที่สุดความดีย่อมเหนือความยิ่งใหญ่ มองความว่างมองสีหน้าล้วนไร้กิเลส เสาะแสวงหาแต่เสียงคร่ำครวญปริเวทนาการ ขุนนางผู้ใหญ่รีบนำเรื่องราวไปกราบบังคมทูลในคืนเกิดเหตุนั้น ในขณะเดียวกับที่พระนางเป้าเต๋อพระราชมเหสีทรงประชวรหนัก ในที่สุด นะฮะ ก็คือว่าหนักสุดๆละว่างั้นเถอะคุณโยม ในคืนนั้นเองบรรดาผู้คุมแล้วก็นักการต่างๆจุดคบ ไฟแล้วก็โคมไฟตามหานักโทษหนีคุกแต่ก็ไม่พบ และเป็นคืนเดียวกับที่พระนางเป้าเต๋อสิ้นพระชน พระกษัตริย์เมี่ยวจวงเสียพระทัยอย่างหนัก อาณาจักรสิงหลิงเกิดการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่จากการจากไปของพระมเหสีผู้เป็นที่รัก บทสโลกปริศนาที่เหลานาปูดเจี้ยนซิงแซทิ้งเอาไว้นั้น พระกษัตริย์เมี่ยวจวงเก็บมาครุ่นคิดใคร่ครวญอย่างหนัก อ่านไปอ่านมาหลายเที่ยวหลายจบ หลายรอบ แล้วก็ทรงพบว่าบทสโลกนั้นเนี่ยมันกินใจความกว้างใหญ่ไพศาลอย่างน่าอัศจรรย์ บทสโลกบรรทัดที่หนึ่งแล้วก็บรรทัดที่สองมีชื่อของพระธิดาเมี่ยวซ่านปรากฏอยู่ คือธรรมอันวิเศษ หมายถึงคำว่าเมี่ยวในภาษาจีนส่วนคำว่าความดีในบรรทัดที่สองนั้นเนี่ยหมายถึงคำว่าซ่าน นะฮะซ่าน ส่วนในบรรทัดที่สามและบรรทัดที่สี่มีคำว่ามองซึ่งก็เรียกว่ากวง หรือกวน ในคำว่าเสียงในภาษาจีนจะเรียกว่าอิม เมื่อนำสองบรรทัดดังกล่าวนี้มารวมกันก็ได้ความว่ากวนอิม พระกษัตริย์เมี่ยวจวงทรงคิดว่ากวนหมายถึงการมองด้วยตา ส่วนคำว่าอิมนั้นคงเป็นเสียงต้องรับฟังด้วยหู พระองค์ก็ทรงครุ่นคำนึงถึงสโลกสี่บท ทบทวนถึงความหมายอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า กล่าวถึงพระธิดาเมี่ยวซ่าน จากการสูญเสียพระมารดาไปนั้นทำให้พระองค์ทรงเศร้าอาดูรอย่างสุดพรรณนา ถึงกับหมดสติสมพอดีไปเลยทีเดียว พระองค์ทรงใคร่ครวญถึงพระมารดาที่ถนอม แล้วก็กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูพระองค์มาอย่างยากลำบาก นับตั้งแต่ในพระครรภ์จนเติบใหญ่ นับเป็นพระคุณอันหาที่เปรียบไม่ได้ แต่พระองค์ยังไม่ทันที่จะได้ตอบแทนพระคุณของพระมารดานั้นเลยแม้แต่เล็กน้อย พระมารดาก็ด่วนจากไปเสียก่อน พระมารดา นะฮะก็รีบด่วนลาจากไปสุดที่จะระทมทุกข์ นะฮะที่จะกลั้นน้ำตาไว้อยู่ได้ พระธิดาเมี่ยวซ่านถือเป็นกรรมหนักที่พระองค์ต้องได้รับ และจะต้องชดใช้ ใครเล่าจะช่วยให้พ้นจากกรรมอันนี้ได้ ทรงใคร่ครวญถึงตรงนี้ แวบหนึ่งจิตก็คิดไปถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระพุทธเจ้า ตอนนั้นในศาสนาพุทธได้มีอยู่ในประเทศจีนแล้วคุณโยม พระธิดาเมี่ยวซ่านก็คิดว่าคุณแห่งพระรัตนตรัยเท่านั้นน่ะ ที่จะสามารถช่วยให้ก้าวพ้นจากความทุกข์ทั้งมวล ที่มีอยู่ในโลกนี้ได้ การตอบแทนบุญคุณของพระมารดาอันประมาณไม่ได้นี้เนี่ยมีอยู่หนทางเดียว ที่จะช่วยบรรเทาเวรกรรมอันหนัก นะฮะอันหนักนั้นเนี่ยได้ก็คือพระองค์จะต้องสละร่างกายแห่งปุถุชนธรรมดาเข้าสู่ร่มเงาแห่งพระพุทธภูมิ บำเพ็ญศีลภาวนาธรรม มีทางนี้ทางเดียวเท่านั้นพระองค์ตัดสินใจแน่วแน่ พระธิดาก็เริ่มปฏิบัติธรรมในตั้งแต่เบื้องต้นหลังจากที่พระมารดาของพระองค์เสียชีวิต หรือว่าสวรรคต โดยท่องบนพระสูตรและก็พระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างขมักเขม้น ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจวบจนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าตรงหน้าพระธิดาเต็มไปด้วยพระสูตรต่างๆการบำเพ็ญตนเช่นนี้คุณโยม พระธิดามีพระพี่เลี้ยงซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าสาวร่วมด้วยมีเพื่อนร่วมสร้างบารมีมีศักดิ์เป็นน้า น้าสาวผู้นี้เนี่ยมีจิตใจใสศรัทธาเลื่อมใสในพุทธในพระพุทธศาสนาเช่นกัน ทั้งสองก็เข้ากันได้ดี ต่างก็ปฏิบัติธรรมด้วยความสุขและก็ความเพลิดเพลินเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ผ่องแผ้วในหัวใจและก็ทั้งกายทั้งใจ บางเวลาเมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระธิดา ต่อต่อหน้าพระพักตร์พระบิดา พระธิดาเมี่ยวซ่านก็ภาวนาธรรมพระกษัตริย์เมี่ยวจวงก็ไม่ทราบ นะฮะไม่ทราบความจริงว่าพระพระธิดาองค์สุดท้องเนี่ยคิดที่จะสละเพศฆราวาสที่จะบวชเป็นภิกษุณีแล้ว พระองค์จึงไม่สนพระทัยที่จะไต่ถามเพราะว่าไม่ทราบ ด้วยถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่สลักสำคัญอะไรกับพระองค์ พระองค์ก็ไม่ได้คิดแม้สักนิดว่าพระธิดาองค์เล็กนี่จะทรงตั้งพระทัยเพื่อที่จะอุทิศตนเป็นพระภิกษุณีในบวรพระพุทธศาสนา และความปรารถนานี้เนี่ยแรงกล้ายิ่งนักพระประสงค์ดังกล่าวยังรากลึกลงในพระทัยของพระองค์ยากที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ พระธิดาเมี่ยวซ่านทรงมีจิตใจใฝ่ในธรรมแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานในอันที่จะเข้าเป็นพุทธสาวกแห่งพระพุทธศาสนา ซึ่งมาจากทางทิศตะวันตกของประเทศจีนนั่นก็คือจากอินเดีย เพื่อที่จะยึดถือแล้วก็บำเพ็ญบารมีธรรมจนลุล่วงสำเร็จผลแล้วก็จะออกไปโปรดสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ความโศกที่ต่างได้รับกันอยู่ และช่วยให้ชาวโลกทั้งหลายทั้งมวลได้พบกับความสุขอันแท้จริง ไม่ใช่ความสุขอย่างจอมปลอมปณิธานนี้มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งใด จะมาทำให้เบี่ยงเบนเอ็นเอียงไปได้อื่นเลย เพราะมันเป็นยอดแห่งความปรารถนาแห่งจิตของพระธิดาเมี่ยวซ่านเอง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเอาไว้รับฟังในวันต่อไป มหาปณิธานของพระองค์อวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์หรือว่าปณิธานของความเป็นพระแม่กวนอิม นะของพระนางเมี่ยวซ่านในการบำเพ็ญชาติสุดท้ายที่เป็นภาคหนึ่งที่แบ่งลงมาโปรด นะปรากฏกายเป็นเพศผู้หญิงปรากฏเป็นตัวอย่างแห่งการบำเพ็ญบารมีที่ประเทศจีน
อมิตาพุทธขออนุโมทนาขอบคุณกับ ท่านผู้มีอุปการะคุณ แล้วก็ที่ที่สำคัญคือพุทธศาสนิกชนที่เข้าใจในการเปลี่ยนแปลงของโลก พระสงฆ์องค์เณรก็ต้องปรับตัวเพื่อ เอ่อการเปลี่ยนแปลง นะที่กำลังประสบ อยู่ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับถ้า เรามนุษย์นะฮะด้วยความเป็นคนหรืออาตังแค่เป็นพระเป็นเณรเนี่ย แต่เราก็ต้องมี ความเข้าใจและก็การเรียนรู้ใน การที่อยู่ในโลกยุคสมัยใหม่นี้ด้วย นะฮะการที่จะทำงานอะไรต่างๆก็ต้องทำเป็นทีมงาน แต่วันแมนโชว์เหมือนในอดีตเนี่ยก็คงจะ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนัก นะฮะวันแมนโชว์นั่นก็เป็นเรื่องของการฝึกจิตอธิษฐานใจของตัวเองนะ แต่ว่า ในความเป็นจริงในการทำการทำงานองค์กรเนี่ย นะต้องทำเป็นทีม คำว่าพุทธบริษัทเนี่ยชัดเจน พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ได้ตรัสแนวทางไว้ให้แล้วว่า จะต้องร่วมมือกัน ไม่ว่าจะเป็นภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกา ท่านผู้ฟังทุกท่าน เราอยู่กับชีวิตจริง ญาติโยมทุกท่านเราอยู่กับชีวิตจริง อยู่ภายใต้โลกที่เปลี่ยนแปลง ทำการทำงานอะไรต่างๆ จำเป็นที่จะต้องมีทีมงานที่เข้มแข็งและก็มีความเข้าใจที่ตรงกัน และที่สำคัญคือต้องมี และที่สำคัญก็คือว่าจะต้องมี จิตใจที่ มีเมตตา มีกรุณาเป็นตัวนำในการที่จะทำงานสืบสานงานของพระพุทธ ของพระพุทธองค์และพระโพธิสัตว์นี้ เพราะฉะนั้นการทำการทำงานต่างๆเนี่ย ก็จะนำมาซึ่งการประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อทุกท่านนั้นมีจุดประสงค์ ที่เข้าใจตรงกัน งานเพื่อการสืบสานงานพระศาสนางานเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็ดี งานสร้างศาสนทายาทก็ตาม การ สืบทอดพระพุทธศาสนาด้วยการให้การศึกษาพระเณรนั้นก็เท่ากับว่าเป็นการให้ความรู้เยาวชน เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายเหล่านี้พอเติบโตขึ้นมาเนี่ยท่านจะได้มาเป็น พระภิกษุและสามเณรถือว่ามาเป็นสาวก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องมีความรอบรู้รอบด้าน เราเป็นผู้ ช่วยกันอุปถัมภ์ค้ำชูนะฮะขอบคุณท่านทั้งหลาย ทำบุญ ร่วมสร้างการศึกษา ให้กับพระภิกษุสามเณรให้รู้เท่าทัน คำสอน เอ่อที่เปลี่ยนแปลงในรูปแบบในโลกยุคปัจจุบัน และก็ที่สำคัญนั้นท่านจะได้รู้ทั้งทางโลกและทางธรรม นำความรู้เนี่ยมาใช้กับชีวิตประจำวันและสังคม ในปัจจุบันที่กำลังเผชิญกับปัญหารอบด้าน นะการสร้างศาสนทายาท ก็เป็นการหล่อหลอมเอ่อจิตใจของกุลบุตร ให้มีความศรัทธา และก็ให้มีปัญญา สามารถที่จะรักษา พระพุทธศาสนาในอนาคตและที่สำคัญ นะคำสอนทั้งหมดเหล่านั้น นำมาจากพระไตรปิฎก เพื่อที่จะ นำมาสู่การ ประพฤติปฏิบัติในโลกยุคปัจจุบัน ขอบคุณที่ญาติโยมให้การอุปถัมภ์ค้ำชูและเข้าใจ พระเณรในยุคสมัยใหม่นี้ด้วย นะฮะแต่ก็ ของดีที่บอกไปนั้นเนี่ย เป็นของที่ระลึกไม่มีวางขายตามท้องตลาด นะฮะ สมนาคุณ ตอบแทนให้ เอ่อของที่ระลึกของพวกเรานั้น ไม่ใช่เป็นพระเครื่อง นะฮะหรือว่าไม่ได้เป็นวัตถุมงคลอย่างอื่นแต่เราใช้เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ก่อเกิดประโยชน์กับชีวิตประจำวันของโยมจริงๆเพราะทุกคนก็ต้องทำความสะอาด นะฮะว่าการรักษาความสะอาดก็เป็นการ ต่ออายุเป็นการยืดอายุของพวกเรา นะครับการห่างไกลจากเคมีภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะฮะก็จะทำให้เรานั้นอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุข อามิตรพุทธ